สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาซื้อแปรงขนน้องเขม่านะครับผม นี่เลยครับ เพราะว่าน้องเขม่าเนี่ย บางทีจะชอบขนร่วงนะครับผมก็เลยจะซื้อไปแปรงขนเขม่าซะหน่อยแต่ผมได้ยินมาว่าแมวบางตัวเนี่ยจะไม่ชอบให้แปรงนะครับแต่บางตัวก็ยอมโดนแปรงแต่โดยดีนะครับ ก็มาลองดูกันดีกว่านะครับว่าน้องเขม่าเนี่ยจะยอมให้แปรงแต่โดยดีหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองนะครับลองแปรงขนเขม่าดูนะครับดวงดูว่ามันจะชอบหรือเปล่านะครับ เขม่าเมียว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 เขม่า เขม่ามาแปรงขนกันเถอะ แปรงขนกันนะครับ อ๋อนอนให้แปรงโดยดี ฟินเลย ดูจากหน้าตามแล้วนี่ก็ มันก็ดูชอบนะครับ อืม อันนี้ใช้แปรงด้านที่เป็นเหมือนกับ ขนพลาสติกอะ สีดำอะนะครับอืมติดมาขึ้นมาบานเลยนะครับ <laughs> เพียบ ลองดูที่เป็นด้าน สีเงินเงินบ้างนะครับเขม่าฟินเหรอ ฟินเหรอเขม่าทำไมทำตายอย่างนั้น ฟืบ ฟืบ ถูท้องหน่อย ดูมันก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับตอนแรกผมนึกมันจะกลัวสิ หมอขี้กลัว ถูไข่ ถูไข่ นี่ขนก็ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าด้านนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แต่เวลาถูหัวมันนี่ก็มันก็ ก็มันก็ฟินเหมือนกันนะครับ เคลิ้มอยู่นะหูตั้งเลยเคลิ้มหูตั้ง ใครที่อยากจะไปลองขนแมวก็ลองซื้อมาใช้กันได้นะครับก็ขนมันก็หลุดออกมาจริงๆนะ และดูแมวก็ฟินนะครับเนี่ย และถ้าใครชอบเข้ามานะครับก็ฝากกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฟินนะเล่ฟินใหญ่เลยเขม่า